พระเจ้าหงสาวดีขอช้างเผือกไปแล้วเว้นอยู่สี่ปีก็เกิดศึกหงสาวดีมาตีเมืองไทยอีกอันเหตุที่เกิดจากสงครามคราวนี้ก็เนื่องมาแต่สงครามคราวก่อนตัวพระเจ้าหงสาวดีไม่ได้เมืองไทยเป็นเมืองขึ้นสมคิดจึงพยายามที่จะให้ไทยแตกกันเป็นสองพวก ให้จำต้องยอมอยู่ในอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ใช้ทางอุบายยกย่องพระมหาธรรมราชาให้มีอำนาจขึ้นทางหัวเมืองเหนือกรุงศรีอยุธยาจะบังคับบัญชาว่ากล่าวอย่างแต่ก่อนพระเจ้าหงสาวดีก็เข้ากีดการอุดหนุนพระมหาธรรมราชาจึงสนิทชิดชอบกับพระเจ้าหงสาวดียิ่งขึ้นและเหินห่างจากกรุงศรีอยุธยาไปทุกทีจนที่สุดไทยก็เกิดรบกันขึ้นเองจึงเลยพาศึกหงสาวดีเข้ามาตีบ้านเมืองสงครามครั้งนี้เริ่มแต่พระเจ้าหงสาวดีมีชัยชนะไปจากกรุงศรีอยุธยากลับไปถึงเมืองหงสาวดีไม่ช้าก็ได้ข่าวว่าพระเจ้าเชียงใหม่เมกุติคบคิดกับพญานครลำปางพญาเฉลียงพญานาถและพญาเชียงแสนจะตั้งแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นต่อเมืองหงสาวดีต่อไปพระเจ้าหงสาวดีจึงยกทัพหลวงเข้ามาตีเมืองเชียงใหม่เมื่อปลายปีชวดปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกณฑ์พระมหาธรรมราชาให้ยกทัพขึ้นไปช่วยด้วยฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่เห็นว่าศึกเหลือกำลังก็ยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าหงสาวดีแต่เจ้าเมืองสี่คนจับได้แต่พญาเชียงแสนคนเดียวอีกสามคนหนีไปพึ่งพระเจ้าชัยเชษฐาเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตอยู่ณเมืองเวียงจันทร์พระเจ้าชัยเชษฐาไม่ยอมส่งตัวให้พระเจ้าหงสาวดีขัดเคืองจึงคิดจะยกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุต พอได้ข่าวว่าพวกไทยใหญ่ที่จับเป็นเฉลยเอาไปไว้ที่เมืองหงสาวดีพากันเป็นขบฏขึ้นพระเจ้าหงสาวดีจึงให้พระมหาอุปราชายกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุตส่วนพระเจ้าหงสาวดีเลิกทัพหลวงกลับไปเมืองหงสาวดีเอาตัวพระเจ้าเชียงใหม่เมกุติไปด้วยกองทัพพระมหาธรรมราชานั้นก็ให้เลิกกลับมาบ้านเมืองเหมือนกัน พระมหาอุปราชายกกองทัพไปถึงกรุงศรีสัตนาคณหุตตีได้หัวเมืองรายทางเข้าไปโดยลำดับจนถึงเมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นราชธานีของพระเจ้าชัยเชษฐา พระเจ้าชัยเชษฐาต่อสู้เห็นเหลือกำลังก็ทิ้งเวียงจันทร์เสียพากองทัพซุ่มหลบอยู่ในป่า พระมหาอุปราชาได้เมืองเวียงจันทร์จับได้ญาติวงศ์และมเหสีสนมกำนันของพระเจ้าชัยเชษฐาส่งไปเมืองหงสาวดีเป็นอันมากแล้วให้กองทัพออกติดตามพระเจ้าชัยเชษฐาพระเจ้าชัยเชษฐาชำนาญพื้นที่กว่าพวกหงสาวดีถ้ากองทัพที่ไปติดตามมีกำลังมากก็หลบเลี่ยงเสียถ้าเห็นเป็นกองน้อยก็โจมตีเอาแตกพ่ายกลับมาแต่กองทัพหงสาวดีเที่ยวติดตามอยู่จนถึงฤดูฝนก็จับพระเจ้าชัยเชษฐาไม่ได้ พระมหาอุปราชาเห็นไพร่พลบอบช้ำมากนักจึงให้เรียกกองทัพกลับไปตั้งรวมกันอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์หมายพอสิ้นฤดูฝนจึงจะให้ออกตามจับพระเจ้าชัยเชษฐาต่อไป พอกองทัพหงสาวดีถอยไปรวมอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์พระเจ้าชัยเชษฐาได้ทีก็เที่ยวตีตัดลำเลียงเสบียงอาหารซึ่งจะไปส่งยังเมืองเวียงจันทร์ทุกๆทางจนกองทัพหงสาวดีอดอยากลี้พลพากันเจ็บไข้ล้มตายเป็นอันมาก พอสิ้นฤดูฝนพระมหาอุปราชาก็ต้องรีบเลิกทัพกลับไปกองทัพพระเจ้าชัยเชษฐาติดตามตีไปจนถึงปลายแดนกิตติศัพท์เลื่องลือว่าพระเจ้าชัยเชษฐามีชัยชนะพระเจ้าหงสาวดีในครั้งนั้นแต่เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาได้ราชธานีคืนได้แต่เมืองเปล่าเพราะพวกหงสาเก็บริบทรัพย์สมบัติทั้งจับพระมเหสีและสนมกำนัลไปเสียเกือบหมดพระเจ้าชัยเชษฐาจะหามเหสีใหม่จึงให้ราชทูตเชิญพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการมาถวายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทูลขอพระเทพกษัตรีราชธิดาไปเป็นอัครมเหสี ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินกำลังแค้นพระเจ้าหงสาวดีก็ยินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับพระเจ้าชัยเชษฐาแต่เผอิญเวลานั้นพระเทพกษัตรีราชธิดาประชวรอยู่จึงผัดกันต่อไปทำนองว่าเกรงว่าพระเจ้าชัยเชษฐาคงจะผันแปรไปเป็นสัมพันธมิตรเสียกับเมืองอื่นจึงพระราชทานพระแก้วฟ้าอันเป็นราชธิดาเกิดด้วยพระสนมไปแทนครั้นพระเจ้าชัยเชษฐาทราบว่าไม่ใช่ราชธิดาของสมเด็จพระสุริโยไทยก็เกิดไม่พอพระทัยให้พาพระแก้วฟ้ากลับส่งว่าจะขอพระราชทานเฉพาะพระเทพกษัตรีด้วยประสงค์จะใกล้วงสมเด็จพระสุริโยไทยซึ่งมีพระเกียรติยศเป็นอย่างยอดสตรีไปเป็นพระอัครมเหสีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็โปรดบัญชาตาม การที่กรุงศรีอยุธยากับกรุงสัตนาคณหุตให้ทูตไปมาว่ากันด้วยเรื่องของราชธิดาในครั้งนั้นพระมหาธรรมราชาทราบความเพราะทูตเดินทางด่านสมอสอไปห่างเมืองพิษณุโลกนักครั้นทราบว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะพระราชทานพระเทพกษัตรีไปยังกรุงศรีสัตนาคณหุตพระมหาธรรมราชาไม่เห็นชอบด้วย ด้วยพระเทพกษัตรีเป็นพระน้องนางของพระวิสุทธิกษัตรีร่วมพระมารดาเดียวกัน บางทีพระวิสุทธิกษัตรีเองจะเป็นผู้ที่ไม่เห็นชอบด้วยด้วยรู้อยู่ว่าพระเจ้าหงสาวดีคงจะยกกองทัพมาตีกรุงศรีสัตนาคณหุตอีกพระมเหสีสนมกำนันของพระเจ้าชัยเชษฐาเคยถูกกองทัพหงสาวดีจับไปได้คราวหนึ่งแล้วถ้ารบกันอีกเกรงว่าพระเทพกษัตรีจะไปเป็นอันตรายทำนองพระวิสุทธิกษัตรีจะทูลขอให้พระมหาธรรมราชาคิดอ่านคัดง้างอย่าให้ส่งพระเทพกษัตรีไปยังกรุงศรีสัตนาคณหุต แต่ในเวลานั้นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไม่ไว้วางพระทัยพระมหาธรรมราชาเสียแล้วจึงไม่ทรงหารือเรื่องที่จะประทานพระเทพกษัตรีแก่พระเจ้าชัยเชษฐาพระมหาธรรมราชาจะไปทูลห้ามปรามสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไม่ได้จึงให้คนเร็วรีบไปทูลความแก่หงสาวดี หงสาวดีก็ให้กองทัพมาซุ่มสกัดทางอยู่พอข้าหลวงกรุงศรีอยุธยาเชิญพระเทพกษัตรีไปกองทัพพม่าก็เข้าชิงนางพาไปเสียยังเมืองหงสาวดี ฝ่ายพระมหาธรรมราชาคงอุบายบอกมาทูลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่าพระเจ้าหงสาวดีให้มาชิงพระเทพกษัตรีโดยตามอำเภอใจพระมหาธรรมราชาได้รู้เห็นด้วยไม่ ข้างกรุงศรีอยุธยาก็รู้เท่าทันพระมหาธรรมราชาแต่ไม่อาจจะว่ากล่าวอย่างไร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเห็นจะรู้สึกอัปยศโอสูรในครั้งนี้มากจึงทรงมอบราชการบ้านเมืองแก่พระมหินการที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จออกผนวดในครั้งนั้นที่แท้เสมอเร่งให้เกิดเหตุร้ายแก่บ้านเมืองเพราะทำให้เกิดรวนเลในข้าราชการอันเห็นได้เช่นพากันออกผนวดตามเสด็จเสียเป็นอันมาก แต่ข้อสำคัญนั้นคือที่เป็นเหตุให้พระมหาธรรมราชาสิ้นความยำเกรงกรุงศรีอยุธยาเพราะพระมหินเป็นแต่น้องของพระมเหสีมิใช่เป็นพระราชบิดาเหมือนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นจึงปรากฏในหนังสือพงศาวดารว่าพอพระมหินขึ้นว่าราชการเมืองพระมหาธรรมราชาก็ตั้งเกียงแย่งจะต้องการอย่างไรก็อ้างพระเจ้าหงสาวดีบังคับบัญชาลงมายังกรุงศรีอยุธยา พระมหินก็จำต้องผ่อนผันทำตามด้วยเกรงอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีพระมหินได้ความคับแค้นพระหฤทัยหนักเข้าจึงคิดจะกำจัดพระมหาธรรมราชาเสีย ครั้งนั้นพระมหินได้พระยารามซึ่งเอาใจออกห่างจากพระมหาธรรมราชามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเป็นที่ปรึกษา จึงคิดเป็นกลอุบายบอกความลับไปยังพระเจ้าชัยเชษฐาให้ยกกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตลงมาตีเมืองพิษณุโลก พระมหินจะยกกองทัพกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปปันหนึ่งว่าจะไปช่วยเมืองพิษณุโลกเมื่อได้ทีแล้วให้ช่วยกันจับพระมหาธรรมราชาให้จงได้ ฝ่ายพระเจ้าชัยเชษฐาก็แค้นพระมหาธรรมราชาอยู่ด้วยเรื่องพระเทพกษัตรีจะลงมาตีเมืองพิษณุโลกอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิห้ามเสียจึงไม่ได้ยกลงมา ครั้นพระมหินชวนขึ้นไปก็สมคิดจึงตระเตรียมกองทัพพอถึงฤดูแล้งปลายปีขานปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้า พระเจ้าชัยเชษฐาก็ยกกองทัพมายังเมืองพิษณุโลกทำกิตติศัพท์ให้ปรากฏแพร่หลายว่า จะลงมาตีกรุงศรีอยุธยาเพราะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ทรงสัญญาว่าจะพระราชทานพระเทพกษัตรีแล้วแกล้งให้ได้อัปยศอดสูให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าที่มาตีเมืองพิษณุโลกก่อนเพราะเป็นเมืองด่านของกรุงศรีอยุธยาข้างฝ่ายเหนือ พระเจ้าชัยเชษฐายกลงมาครั้งนั้นหมายจะรีบเร่งระดมตีให้ได้เมืองพิษณุโลกก่อนกองทัพพระเจ้าหงสาตียกมาช่วย ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า กองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตยกมาเป็นห้าทัพมาทางเมืองนครไทยครั้นมาถึงเมืองพิษณุโลกกองทัพพระเจ้าชัยเชษฐาตั้งที่ตำบลโพเรียงตรงประตูสวรรค์ออกไปทางด้านตะวันออกห่างเมืองประมาณห้าสิบเส้นทัพพญาแสนสุรินทร์ขว้างฟ้าตั้งที่บ้านเตาหายทางด้านเหนือทัพพญามือไฟตั้งที่ตำบลวัดเขาพรามทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือทัพพญานครตั้งที่ตำบลสระแก้วทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ทัพพญามือเหล็กตั้งที่ตำบลสแก ฝ่ายพระมหาธรรมราชาเมื่อได้ข่าวว่ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตยกมายังไม่สงสัยว่า ยกมาโดยกลอุบายของพระมหินจึงบอกข่าวศึกลงมายังกรุงศรีอยุธยาขอกองทัพขึ้นไปช่วยแล้วให้ขนเสบียงอาหารต้อนผู้คนเข้าในเมืองพิษณุโลกตระเตรียมป้องกันเมืองเป็นสามารถแล้วยังไม่วางพระทัยให้บอกไปขอกองทัพพระเจ้าหงสาวดีมาช่วยอีกทางหนึ่ง พระมหินได้รับใบบอกพระมหาธรรมราชาขอกองทัพขึ้นไปช่วยก็สมหมายจึงมีรับสั่งให้พญาศรีหราชเดโชชัยกับพระท้ายน้ำรีบคุมกำลังขึ้นไปก่อนหนึ่งกองเหมือนอย่างว่าจะขึ้นไปช่วยรักษาเมืองพิษณุโลกดำรัสสั่งเป็นความลับไปแก่พญาศรีหราชเดโชชัยว่า ถ้ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตกับกองทัพกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปถึงพร้อมกันเมื่อใดให้พญาศรีหราชเป็นไส้ศึกขึ้นในเมือง ครั้นพญาศรีหราชเดโชชัยล่วงหน้าไปแล้วพระมหินจึงทรงจัดกองทัพเรือ ฝ่ายพญาศรีหราชเดโชชัยขึ้นไปถึงเมืองพิษณุโลกกลับไปเข้าเป็นพวกพระมหาธรรมราชาทูลความลับทั้งปวงให้ทรงทราบพระมหาธรรมราชาจึงให้ห้ามกองทัพกรุงศรีมิให้เข้าไปในเมืองแล้วให้ทำแพไฟขึ้นเป็นอันมากจุดไฟปล่อยแพให้ลอยลงมาไม่กองทัพเรือกรุงศรีอยุธยาแตกล่นลงมาจนถึงทัพหลวงฝ่ายข้างกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตเมื่อรู้ว่ากองทัพกรุงศรีอยุธยายกขึ้นไปถึงก็เข้าระดมตีเมืองพิษณุโลกรบพุ่งกันเป็นสามารถแต่เวลานั้นกองทัพกรุงศรีอยุธยาถอยลงมาเสียแล้วกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตก็ตีเอาเมืองไม่ได้ พอได้ข่าวว่ากองทัพพญาพุกามกับพญาเสือหานซึ่งพระเจ้าหงสาวดีให้เข้ามาช่วยพระมหาธรรมราชามาจวนจะถึงเมืองพิษณุโลกพระเจ้าชัยเชษฐาก็เลิกทัพกลับไปเมืองเวียงจันทร์ พระมหินทรงทราบว่ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตเลิกกลับไปแล้วก็เลิกทัพหลวงกลับลงมากรุงศรีอยุธยาพอเสร็จการศึกพระมหาธรรมราชาก็เสด็จไปเมืองหงสาวดีทูลร้องทุกข์ต่อพระเจ้าหงสาวดีในเรื่องที่พระมหินคบคิดกับพระเจ้าชัยเชษฐามาทำร้าย พระเจ้าหงสาวดีก็สมคเนจึงอภิเษกพระมหาธรรมราชาให้เป็นพระศรีสันเพชรฝ่ายพระมหินเมื่อถอยทัพกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วครั้นทราบว่าพระมหาธรรมราชาออกไปเมืองหงสาวดีก็เข้าพระทัยว่าคงไปฟ้องร้องยุยงพระเจ้าหงสาวดีให้มาทำร้ายกรุงศรีอยุธยาเกรงการจะหนักแน่นเหลือกำลังด้วยเห็นข้าราชการยังรวนเลไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงไปทูลวิงวอนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้ลาผนวดเชิญเสด็จขึ้นครองราชสมบัติว่าราชการบ้านเมืองตั้งแต่ก่อนแล้วสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินก็รีบเสด็จขึ้นไปยังเมืองพิษณุโลกด้วยกัน ในเวลาพระมหาธรรมราชายังอยู่ที่เมืองหงสาวดีรับพระวิสุทธิกษัตรีราชธิดาซึ่งเป็นพระอัครชายาพระมหาธรรมราชากับพระโอรสธิดามาจากเมืองพิษณุโลกหวังจะให้พระมหาธรรมราชาเป็นห่วงไม่กล้าขอกองทัพหงสาวดีมาตีกรุงและครั้งนั้นเมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จกลับมาถึงเมืองนครสวรรค์ให้พระมหินคุมกองทัพขึ้นไปยังเมืองกำแพงเพชรหวังจะทำลายเมืองเสียมิให้ข้าศึกอาศัยเป็นที่มั่นต่อไป ครั้นกองทัพยกขึ้นไปถึงขุนอินทรเสนากับขุนต่างใจซึ่งพระมหาธรรมราชาให้รักษาเมืองกำแพงเพชรทราบว่ากองทัพกรุงศรีอยุธยาจะขึ้นไปทำลายเมืองกำแพงเพชรโดยเกิดเป็นอริกับพระมหาธรรมราชาก็ไม่เข้าด้วย ช่วยกันรวบรวมกำลังยกออกปล้นค่ายพญาศรีกองทัพหน้าซึ่งเข้าไปตั้งอยู่ใกล้เมือง ครั้งนั้นกองทัพกรุงศรีอยุธยาซึ่งยกขึ้นไปคงประมาทโดยคาดว่าจะไม่มีผู้ใดต่อสู้ก็พ่ายแพ้พวกเมืองกำแพงเพชร พระมหินเห็นว่าจะทำการไม่สำเร็จก็เลิกทัพกลับลงมา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาก็ให้ลงมือจัดการตระเตรียมป้องกันพระนครโดยคาดว่า คงมีศึกหงสาวดีมาในไม่ช้า ฝ่ายพระมหาธรรมราชาอยู่ที่เมืองหงสาวดีครั้นได้ทราบว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินขึ้นไปรับพระวิสุทธิกษัตรีกับพระโอรสธิดาพาไปไว้เป็นตัวจำนำที่กรุงศรีอยุธยาก็ตกพระทัยรีบนำความไปทูลแก่พระเจ้าหงสาวดีพระเจ้าหงสาวดีจึงสั่งให้เตรียมกองทัพจะมาตีกรุงศรีอยุธยา ให้พระมหาธรรมราชากลับมาก่อนให้มาตระเตรียมกองทัพหัวเมืองเหนือไว้แล้วพระเจ้าหงสาก็ให้กะเกณฑ์เมืองประเทศราชและหัวเมืองขึ้นทั้งปวงเข้ากองทัพ พอปลายฤดูฝนพระเจ้าหงสาก็ยกกองทัพหลวงออกจากพระนครเมื่อวันอาทิตย์เดือนสิบเอ็ดแรมหกค่ำปีมะโรงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระบวนทัพพระเจ้าหงสาวดียกเข้ามาครั้งนี้จัดเป็นทัพกษัตริย์เจ็ดทัพเป็นมหาอุปราชาหนึ่งทัพพระเจ้าแปรหนึ่งทัพพระเจ้าตองอูหนึ่งทัพพระเจ้าอังวะหนึ่งทัพกองทัพเหล่านี้มีกองทัพไทยใหญ่สมทบทุกทัพและให้พระราชบุตรซึ่งครองเมืองสารวดีสมทบกับพวกเมืองเชียงใหม่เชียงตุงอีกหนึ่งทัพทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดีหนึ่งทัพกองทัพไทยของพระมหาธรรมราชาอีกหนึ่งทัพรวมเป็นเจ็ดทัพพงศาวดารพม่าว่ารวมทุกทัพเป็นจำนวนพลห้าแสนนายยกเข้ามาทางด่านแม่ละเมาและมาประชุมทัพที่เมืองกำแพงเพชรเหมือนคราวก่อน ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยาในคราวนี้ไม่มีท่าทางที่จะไปรบพุ่งที่อื่นได้เหมือนคราวก่อนเพราะหัวเมืองเหนือเป็นกบฏไปเข้าข้างข้าศึกเสียทั้งหมดแม้ผู้คนในมณฑลราชธานีก็ตื่นแตกหลบหนีเสียมากรวบรวมไพร่พลไม่ได้เต็มตามจำนวน เพราะเหตุเหล่านี้จึงได้แต่เอาพระนครเป็นที่มั่นคอยต่อสู้ข้าศึกอยู่แห่งเดียว กองทัพพระเจ้าหงสาวดีก็ยกลงมาได้โดยสะดวกมาถึงกรุงศรีอยุธยาแต่เดือนอ้ายให้ตั้งค่ายลายล้อมพระนครไว้ด้านเหนือพระเจ้าหงสาตั้งอยู่ณทุ่งลุมพี ข้างในกรุงศรีอยุธยาเอาปืนนาลายสังหารตั้งในช่องมุมศพสวรรค์ยิงไปถึงกองทัพพระเจ้าหงสาวดีถูกช้างม้าลี้พลล้มตายพระเจ้าหงสาวดีจึงให้ถอยทัพหลวงไปตั้งที่บ้านมหาพราหมณ์ให้พ้นทางปืนใหญ่และให้กองทัพพระเจ้าตองอูทัพพญาพสิมทัพพญาอภัยคามณีทัพมอญเมืองมอตมะตั้งรายกันไปข้างด้านเหนือด้านตะวันออกให้กองทัพพระมหาอุปราชากับกองทัพพระมหาธรรมราชาไปตั้งด้านตะวันตก ให้กองทัพเจ้าเมืองสารวดีกับกองทัพเมืองเชียงใหม่และพวกเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปตั้งด้านใต้ให้กองทัพพระเจ้าอังวะลงมาตั้งพิเคราะห์ตามแผนที่กองทัพข้าศึกตั้งล้อมกรุงศรีอยุธยาคราวนี้ไม่กล้าเข้ามาตั้งใกล้เหมือนคราวก่อนคงเป็นด้วยไทยมีปืนใหญ่ที่มีกำลังแรงมากขึ้นคอยยิงกลาดมิให้เข้ามาได้ ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาการรักษาพระนครต่อสู้ข้าศึกครั้งนี้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้พญารามเป็นผู้บัญชาการทั่วไปส่วนพนักงานรักษาหน้าที่นั้นข้างด้านตะวันออกเป็นด้านสำคัญเพราะคูเมืองยังแคบเป็นทางที่ข้าศึกจะเข้าได้ง่ายกว่าทางอื่นให้พญากลาโหมพญาพลเทพพระมหาเทพเป็นนายกองสามกองและให้ผู้ว่าราชการหัวเมืองมณฑลราชธานีซึ่งเกณฑ์เข้ามาช่วยต่อสู้ข้าศึกเข้าสมทบประจำรักษาแต่ประตูหอรัตนชัยลงไปจนเกาะแก้ว ด้านใต้อันเป็นบ้านจีนและแขกฝรั่งให้พญาคลังเป็นนายกองพลรักษาแต่เกาะแก้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ